หรือสำนักงานคปภ.ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ลงนามบันทึกความเข้าใจ ระหว่างสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และสำนักงานคปภ.ในวันนี้ครับ สภาวะการของสภาพภูมิอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันทำให้เกิดภัยธรรมชาติที่ทวีความรุนแรง และเกิดบ่อยครั้งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ลมพายุ ภัยแล้ง แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด นะครับ ตลอดจนในส่วนของภัยธรรมชาติอื่นๆ ซึ่งอาจจะเกิดผิดฤดูกาลนะครับ ตรงนี้เองก็ก่อให้เกิดความเสียหายและเกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยมีประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ดังนั้นการลดความเสี่ยงภัยด้วยระบบประกันภัย จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะช่วยขับเคลื่อนทางเกษตร ทางเศรษฐกิจต่างๆทำให้สามารถที่จะวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐ ในการชดเชยเยียวยาเกษตรกร เมื่อพืชผลเกิดความเสียหายจากภัยต่างๆ และที่สำคัญเกษตรกรสามารถที่จะนำเงินที่ได้รับจากการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้น ไปดำเนินการเพาะปลูกใหม่ รวมถึงเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้อีกด้วย สำนักงานคปภ.ในฐานะหน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ตลอดจนดูแลคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนด้านการประกันภัย ได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมการประกันภัยด้านการเกษตรมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยได้สนับสนุนภาคธุรกิจประกันภัย พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้ครอบคลุม พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สำคัญและจำเป็นอาทิ การประกันภัยข้าวนาปีนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาล การประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่งก็เป็นโครงการที่รัฐบาลให้การสนับสนุนเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีประกันภัยพืชผลลำไยจากภัยแล้งนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการต่อยอดไปยังพืชผล ชนิดอื่นๆ ให้กับเกษตรกรของประเทศจึงได้ร่วมกับธุรกิจประกันภัย ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตามภูมิภาคหรือพื้นที่เฉพาะ เช่น การประกันภัยทุเรียนภูเขาไฟ การประกันภัยประมงนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางเกษตรหลายผลิตภัณฑ์ที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ รวมทั้งสำนักงานคปภ.ได้เดินหน้าพัฒนากลไก ประกันภัยทางเกษตร มุ่งคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยให้กับเกษตรกรไทยเพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพการบริหารความเสี่ยงด้านการประกันภัยทางเกษตรได้อย่างยั่งยืน โดยสำนักงานคปภ.นั้นได้ร่วม กับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศึกษาวิจัย เพื่อยกร่างกฎหมายการประกันภัยทางด้านเกษตรกรรม ให้มีรูปแบบที่ชัดเจน มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีความยั่งยืน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โรคระบาดหรือภัยธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้มีผลิตภัณฑ์ประกันภัยด้านการเกษตรที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ผลจากการดำเนินงานซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างดีในส่วนของเรื่องของประกันภัยข้าวนาปี ซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวทั้งหมดในปี 2564 เป็นจำนวน 59.2 ล้านไร่นะครับ มีพื้นที่ทำประกันภัยจำนวน 38.4 ล้านไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ 64.81 จ่ายค่าสินไหมทดแทนไปแล้ว กว่า 1,400 ล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็เชื่อว่า ในการที่เรามีความร่วมมือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ผ่านทาง สำนักงานเศรษฐกิจ และ เกษตรนะครับ จะทำให้ มีความร่วมมือทางวิชาการนะครับ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการประกันภัยทางเกษตร ซึ่งจุดแข็งในส่วนของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนั้นก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเกษตร ทำให้เป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาต่อยอดเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันภัยทางเกษตร นอกจากนั้นก็ยังมีครอบคลุมไปในเรื่องของ การประมงและปศุสัตว์นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะผลักดันการประกันภัยด้านการเกษตรในประเทศไทยให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างยั่งยืน อาจจะเป็นกลไกสำคัญในการบริหารจัดการความเสี่ยงในการทำ การเกษตรกรของเกษตรกรแบบครบวงจร และสร้างความเข้มแข็งแก่ภาคเกษตรกรรมของประเทศนะครับ และยังจะเป็นการดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเสริมยก อันนี้ก็ตรงกับเรื่องของการ ใช้ระบบประกันภัยมาบริหารความเสี่ยงให้กับเกษตรกร เพื่อที่จะช่วยพัฒนาระบบประกันภัยการเกษตรในทุกมิติ ให้พี่น้องเกษตรกรไทยมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และคณะผู้บริหาร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้กรุณาให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดีนะครับ และทำให้การลงนามใน MOU ในครั้งนี้นั้นสามารถที่จะมีขึ้นได้นะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าในส่วนนี้เนี่ยทั้ง กระทรวงเกษตรโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และสำนักงานคปภ.ก็จะร่วมกัน พัฒนาระบบประกันภัยด้านการเกษตรของประเทศไทย ให้มีการพัฒนาก้าวหน้าครอบคลุมมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจสังคมของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ